คุณผู้ชมครับและหลังจากที่นิมนต์พ่อแก้วแม่แก้วกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ติดอุปกรณ์ไปแล้วนะครับวันนี้มาพบกันในเกมที่สามกับโคกสูงเกมของเรานะครับยืนอยู่กับเจ้าถิ่นเลยดีกว่าพี่หนา
ครับ
พี่หนาครับต้องมาดวลตอร์ปิโดบกกับพี่ พี่แจ็คกี้
คิดได้ยังไง
ต้องมาดวลตอร์ปิโดบกกับพี่จักริดพี่หนามั่นใจไหม
ทำทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำทุกวัน มั่นใจไหมฮะ
ก็มั่นใจ
เมื่อกี้เท่าที่ลองดูแล้วนี่คราวนี้พลังคนหนุ่มล้วนๆเลยนะและเกมนี้นะฮะบอกไว้ตรงนี้เลยไม่ได้ขู่แต่พี่จักริดไม่เคยแพ้ใคร
ผมเชื่ออยู่ครับ
เกมนี้ <laughs> พลัง พลังพลังเขาเหลือล้นมากเห็นอย่างนี้เนี่ยเต็มถัง
นะ ใช่อะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะพี่จักริดยอมไหม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมนะฮะศึกกระชับมิตรครับจับมือก่อนครับผมโอ้โหเป็นการจับมือที่ประหลาดมากเลยนะ <laughs> เหมือนจะยิงกันนะคุณผู้ชมครับ <laughs> และ ตอร์ปิโดบกยกที่หนึ่งหันหน้าเข้าหากันครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ ตอร์ปิโดบกยกที่หนึ่งระหว่าง พี เอส ไอ กบินบุรีและโคกสูงอิเล็กทริกซิตี้ช็อป เริ่มฮะคุณผู้ชมครับดูครับไปแล้วหนึ่งฮะคนมาละหนึ่งฮะคนละหนึ่งเหลืออีกสามฮะเหลืออีกคนละสามโอ้พี่หนากระเด้งติดโต๊ะเลยนะฮะพี่จะกินเหลือสองฮะพี่จะกินเหลือสองพี่จะกินเหลือสองพี่หนาอย่าหลบกล้องฮะพี่จะกินเหลือหนึ่งพี่จะกินเหลือหนึ่งพี่จะกินเหลือหนึ่งโอ้ ดูการเด้งของเขาโอ้ผมเด้งไปด้วยแล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยพี่หนา พี่หนาพี่หนาเปลี่ยนแนวแล้วพี่จะกินเหลือหนึ่งพี่หนาพี่หนาเหลือสองพี่จะกินเหลือหนึ่งพี่หนาเหลือสองโอ้โหพี่หนาพี่หนาลองงัดเสยดิฮะงัดเสยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่
พี เอส ไอ High Speed
โอ้เสียดายอ่ะอดชนะเกมศูนย์เลยอ่ะเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ฮะ พี เอส ไอ กบินบุรีครับนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันในยกที่สองนะจ๊ะตอนนี้ถึงก็หายใจกันฟืดฟาดฟืดฟาดเลยทีเดียวคุณผู้ชมและดูฮะอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าอายุอานามเริ่มไม่น้อยนะแต่ว่ามันไม่เกี่ยวอันนี้มันอยู่ที่ใจนะและพี่หนาใจสู้ด้วยนะครับยกที่สองฮะ พี เอส ไอ กบินบุรีและโคกสูงนะฮะดวลกันนะฮะ เริ่มฮะดูครับดูครับโอ้โห พี เอส ไอ มาสองเลยฮะยิงทีเดียวสองเม็ดสามแล้วและอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวโอ้ยอีกเม็ดเดียวเท่ากันปะเนี่ยอีกเม็ดเดียวเท่ากันปะเนี่ยอีกเม็ดเดียวเท่ากันปะเนี่ยอีกเม็ดเดียวเท่ากันหมดแล้วพูดว่า หมดแล้ว
พี เอส ไอ High Speed
เน่ โคกสูงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ โคกสูงของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วฮะ เห็นไหม
โอ้
ยากไหมพี่
ก็ยากครับ
ยาก
มันเหนื่อยครับ
เหนื่อยนะฮะแต่ชนะได้นะ
ครับผม
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมครับหนึ่งหนึ่งแล้วฮะไม่น่าเชื่อครับของพี่จักริดเหลือค้างลำกล้องอยู่อีกหนึ่งนี่ นี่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  ของของพี่หนาหมดแล้วนี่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 โอ้ อ่ะใส่คืนเหมือนเดิม ยกสุดท้ายโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะดวลกันถึงยกสุดท้ายอีกแล้ว พี่จะกินหายใจ ผมได้ยินเลยผมได้ยินเลยส่วนส่วนพี่หนายืนแลบลิ้น น้ำลายเหนียวไปหมดแล้ว ตอนนี้อย่าให้หัวเราะเยอะนะ จะไม่ไหวแล้วเติมมาหน่อยฮะเติมมาหน่อยฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ยกสุดท้ายไปครับ มาอีกโอ้ยยิงเข้าเป้าหนุนเลยอะเหลือสองพี่นาเหลือสามพี่จะกินเหลือสองพี่นาเหลือสาม พี่จะกินเหลือหนึ่งพี่จะกินเหลือหนึ่งพี่นาเหลือสองพี่นาเหลือสองพี่จะกินเหลือหนึ่งดูเองดูเองพี่จะกิน เรียบร้อย
ไฮ speed
โอ้ย ดูของพี่จะกินอ่ะดูของนะเช็ค เช็ค ดูของพี่นะโอ้โห ค้างเยอะเลยนะฮะ ค้างสต็อกเพียบเลยนะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นความสนุกสนานนะครับเรา ยังโฆษณาไหวอยู่ไหมฮะยังไหวอยู่นะเป็นความสนุกสนานนะฮะระหว่าง พี เอส ไอ กบินทร์บุรีและโคกสูง Electric City Shop ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่นาครับ
ตั้งอยู่สี่แยกโคกสูงครับ
สี่แยกโคกสูงเลย
ติดกับธกสโคกสูงครับ
นะฮะ มีเบอร์โทรไหมเบอร์โทรสักหน่อยนึง
ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สาม ศูนย์ สอง สาม สี่ ครับ
ครับมีสองเบอร์เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าพี่มีกี่เบอร์เอามาลงให้หมดเลยนะผมผมนี่ผมเปิดโอกาสให้พี่ตรงนี้เลยผมเห็นใจพี่มากเลยนะยังค้างอยู่นี่อีกสามเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปไว้ที่บ้าน
คืนนี้ก็คงยังต้องไปเขย่าต่อนะครับผมและนี่แหละฮะต้องประกาศแล้วฮะว่า พี เอส ไอ กบินทร์บุรีนะฮะสามารถเอาชนะโคกสูงไปได้สองต่อหนึ่งเซตโอ้โหเฉียดฉิวมากๆนะแต่รวมแล้ว พี เอส ไอ กวาดไปสองเกมชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนี่คือศึกกระชับมิตรนะฮะและนี่ก็เป็นความสนุกสนานของเราซึ่งเดี๋ยวจะต้องจัดการกันตามระเบียบเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณจริงๆนะฮะกับ Mix Variety นะฮะที่มอบเสื้อสวยๆให้กับผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะช่อง พี เอส ไอ หกสิบเจ็ด และ พี เอส ไอ High Speed ฮะสายนำสัญญาณ อาร์ จี หก ที่ดีที่สุดในเมืองไทยเพราะเราผลิตเองและ พี เอส ไอ ก็เอาความเป็นเบอร์หนึ่งของเราการันตีในคุณภาพเสียดายพี่หนาไม่ได้มาช่วยการันตีเพราะว่าอดไป <laughs> พ่ายแพ้ไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดวลกันใหม่ในครั้งหน้าเดี๋ยวกลับมามาเยี่ยมพี่หนาเองนะฮะคุณผู้ชมครับเทปหน้าผมจะไปยืนอยู่ที่ไหนตามลุ้นกันเอาเองนะจ๊ะและเดี๋ยวเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเหมือนเดิมที่ พี เอส ไอ Channel สาระดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งนี้วันนี้เราสามคนจากเราทั้งหมดนี้เลยนะครับจากร้านโคกสูง Electric City Shop ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหสองต่อหนึ่งอ่ะเอาเขาไม่อยู่อ่ะ สามลุมหนึ่งเอาเขาไม่อยู่